สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูมีดใบตายนะผมอีกเล่มครับผม สำหรับมีดใบตายเล่มนี้ก็เป็นมีดจากจีนนะผม ก็ไม่ระบุยี่ห้อมานะผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะผม ตัวฝักก็จะเป็นพลาสติกนะผม ลายเคปล่านะผม สีเขียวนะผม มีคลิปเหน็บเข็มขัดด้วยนะผม แล้วก็ มีหมุดนะผมรอบๆ ข้ามมาฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับผม ตัวร้อยเข็มขัดก็น่าจะ ย้ายตำแหน่งได้นะผม เพราะว่ามันจะมีช่อง หรือมีน็อตให้ขันนะผม มีหมุดให้ขันนะผม ส่วนความแน่นก็ มีเสียงดังนะผม แต่ไม่หลุดนะผม แต่ว่ามีเสียงนะผม กรอกแก๊กกรอกแก๊กครับผม ก็แนบสนิทนะผม ไม่มีช่องระบายน้ำนะผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในใบมีดกันนะผม ถอดออกค่อนข้างง่ายนะผม เดี๋ยวเราเข้าไปใหม่นะผม ถอดออกง่ายนะผม ก็ไม่หลุดนะผม ส่วนตัวมีดเองนะผมก็เป็น เคลือบสีดำมานะผม รูปทรง drop point นะผม การเจียก็จะเป็นแบบ hollow grind นะผม ครึ่งใบนะผม ก็ไม่มีตัวหนังสือระบุอะไรไว้นะผม ส่วนตัวด้ามก็เป็น เอ บี เอส นะผม พลาสติกสีเขียวนะผม แล้วก็มี น็อตอยู่สาม ตัวนะผม ไม่มีรูร้อยเชือกนะผม ก็ ผมก็เสี่ยงซื้อมาเฉยๆนะผมอยากรู้นะผมเพราะ ที่ผมได้มาก็ราคา สามร้อยเก้าสิบหก บาทหรือ สี่ร้อย นั่นแหละครับ ส่วนชนิดเหล็กที่ทำใบมีดเขาก็ไม่ได้ระบุมานะผม เขาก็ไม่ระบุมานะผมว่าเป็นชนิดไหนนะผม แต่ก็ไม่น่าจะเป็นชนิด ดีเท่าไหร่นะผม เพราะว่าราคาแค่นี้ครับผม ด้ามจับนะผมดูสวยก็จริงนะผมแต่ว่าอาจจะเล็กไปหน่อยนะผม ในการที่เราจะกำให้พอดีกับฝ่ามือของเรานะผม กำได้สี่นิ้วก็จริงนะผมแต่ว่า ตัวนี้มันจะพ้นนิ้วก้อยมานะผม ตรงนี้อยู่ได้แค่ประมาณสามนิ้วนะผมร่องนี้ ก็ไม่ถึงกับถนัดดีเท่าไหร่นะผม แต่ก็จับได้สี่นิ้วอยู่ครับผม ส่วนตัวทอตัวซองนะผมถ้าพิจารณามาดู อีกทีหนึ่งนะผมมันก็จะเหมือน พลาสติกของเด็กเล่นนะผมว่า ดูเงาเงา ด้านในนะผม เหมือนเหมือนอ ของเล่นพลาสติกนะผม แต่ดูด้านนอกดูดีนะผมดูสวยงามดีนะผม ลายเคปล่า ก็ไม่รู้ว่าจะทนทานแข็งแรงขนาดไหนนะผม ส่วนตัวที่ที่ตัวด้ามนี่ก็อาจจะดูดีหน่อยครับผมดู ดูหนาดูตันดูแข็งแรงดีอยู่ผมสำหรับตัวด้ามนะผม ที่ที่เป็นตัวด้ามเนี่ยผมพลาสติกที่เป็นตัวด้าม เดี๋ยวเราลองมาวัดขนาดกันนะผม ความยาวโดยรวมของมีดก็ ยี่สิบหกเซนติเมตรนะผม เฉพาะด้ามเออเฉพาะความยาวของใบมีดก็อยู่ที่ สิบสี่เซนนะผมเต็มใบนะผมแต่ถ้าเฉพาะคมก็สิบสามเซนครึ่งนะผม ส่วนด้ามนี้อยู่ที่ สิบสองเซนนะผม ความกว้างของใบก็อยู่ที่ สามจุด สาม เซนติเมตรนะผม สันหนา ห้ามิลเลยครับผม สี่จุดแปด ถึง ห้า มิลได้ครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบการตัดกระดาษบางดูนะผม ก็ถือว่าคมในระดับหนึ่งนะผม นะผมตัดกระดาษบางได้เข้าอยู่ครับผม ก็ ถือว่าคมอยู่ครับผมคมในระดับหนึ่งครับผม ก็ยังมีสะดุดบ้างครับผมแต่ก็ตัดเข้าครับผม สรุปนะผม มีดใบตาย เล่มนี้จากจีนนะผมก็ ดูรูปทรงรูปร่างแล้วก็ขนาดแล้วก็ ก็ถือว่าสวยงามดีนะผม โดยเฉพาะทรงมีดนะผมผมว่าดูสวยมากครับผม แต่การเจียถ้าเผื่อมันจะเป็นแบบ flat grinding สูงสักหน่อยนะผมไม่เต็มใบอาจจะเกินครึ่งใบมาหน่อยนึง ก็จะดูดีเยี่ยมเลยผม แต่ hollow grind นี้ผมคิดว่า มัน มันอาจจะบอบบางนะผมว่าในความรู้สึกของผมถ้าเผื่อเอาไป ผ่าฟืนฟันไม้นะผมเพราะว่ามันจะเป็นมีความบางครับผม ของ hollow grind นะผมถ้าเป็นมีดเดินป่าเบิร์นไรก็ ควรจะเป็นลักษณะของ flat grinding หรือ saber grind อะไรตรงนั้นนะผม ส่วนคุณภาพในการผลิตนี่ก็ไม่ถึงกับดีมากครับผม เพราะสังเกตดูว่า ตรงประกับมีดกับ ตัวมีดเองมันเป็น full tang นะผมตัวนี้ มันก็ไม่เสมอกันนะผมมันจะมี เรียกอะไรระดับ สัมผัสได้อยู่ผมไม่ไม่เรียบ เสมอเท่าไหร่นะผม ส่วนวัสดุอะไรก็ ก็ไม่ถึงกับดีมากครับผมแต่ก็ส่วนก็พอใช้ได้ครับผม โดยเฉพาะเหล็กนี่ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ผมว่าเป็นเหล็กชนิดไหนนะผมเพราะไม่ได้ระบุมา ก็ดูจากภายนอกดูจากรูปร่างและพร้อมกับฝักครับผมดูอย่างนี้ดูโอเคเลยสวยงามเลยครับผม แต่ ถ้าพิจารณาดีๆแล้ว วัสดุเองก็ไม่ถึงกับดีมากเท่าไหร่ครับผม ก็สมราคาแล้วผมสามร้อยเก้าสิบหก สี่ร้อยบาท กับมีดที่มีขนาดยาวถึงสิบสี่เซน ยี่สิบหกเซนนะผม ผมคิดว่าตัวนี้เหมาะไอ้ตัวนี้ก็ยาวพอที่จะสามารถ ฟันฟืนนะผมหรือผ่ามะพร้าวอะไรได้อยู่นะผมบอกว่า ยี่สิบหกเซนติเมตรก็สิบนิ้วนะผม ก็สิบนิ้วนะผมมีดเล่มนี้ความยาวรวมนะผม อ๋อเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับผม ตัวนี้มันก็จะมีอ่าเรียกว่า sharpening choice นะผม ก็อาจจะเป็น finger choice ได้ด้วยนะผมก็คือ เวลาเราอยากกำสี่นิ้วให้มันถนัดนะผมเราก็ มากำตรงนี้ครับผม ก็จะถนัดขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะผม แล้วก็เวลารับคมก็จะรับได้ง่ายผมเพราะว่ามันเว้าออกมาตรงนี้ผม sharpening choice นะผมก็ว่า <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการแกะกล่องดูมีดใบตายจากจีนนะผมไม่ทราบยี่ห้อ เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ